เอาตู้ขึ้นก่อนใช่ไหม
ลงเลยลงเลย เออทับกันอยู่เนาะแงกบ่ได้
อ่าแล้วสิเอาไปจะได้ตู้นี่
เดี๋ยวรถเข้าไปยกเอารถเข็น
ก็ดวงแข่งขนาดนะคนขับเนี่ยเนาะ รอดเฉย นี่พี่ออกฮัลโหลฮัลโหลสบายดีสบายได้ เจอกันอีกแล้วเนาะมื้อนี้ มื้อนี้ มื้อนี้บ่มีหยังมื้อนี้สิพามาแวะเบิ่งรถเกิดอุบัติเหตุเนาะ อยู่ทางหน้าเฮานี่ล่ะ เป็นดอยน้อยๆนี่เนาะก่อนสิฮอดตีนดอยน้ำเลง ลงไปนี่แล้วเนาะ มื้อนี้แม่นขากลับ แต่บ่เต็น พอเที่ยวนี้แล่นยากขนาดเที่ยวนี้ โคตรหนักเลย ทั้งหนักทั้ง มันโงดเนาะ เข้าโค้งนี่โค้งใดก็คือสิล่มนี่แหละ โคตรเป็นตาย้านเลยเที่ยวนะ อาจจะทางหน้านะโค้งหน้านะเดี๋ยวสล็อตหน่อยนึงก่อน ทีมงานเรากำลังไปกู้เนาะทีมงานรถ รถเครนเนาะ อาจจะแวะเบิ่งหน่อยนึง กำลังเอาตู้ขึ้นมานี่พี่ออนเนี่ย <laughs> เออจอดจะลงมาละต่อกันนะ เออซ่า เดี๋ยวลงไปเป็นสถานการณ์ก่อนถือ เอ็ม ร้อยไปเพิ่นก่อนซื้อ เอ็ม ร้อยมาแพ็คนึง แช่เย็นๆไว้ให้เลยเนาะ แช่เย็นในตู้เย็นเลย เย็นอยู่ป่ะแช่แต่น้ำทาพะนะ โอ้ย เจอห่างพื้นเรียบเนาะแล้วมาเจอเครื่องนักอีกอู้โคตรนักโคตรเป็นตาญาติเลยแลนเที่ยวนี้ ลงขุมมาได้ห่างตกขุมมาจะฟัดหัวคือวุดวัดวุดวัดเข้าโค้งคือสิล่มนี่แหละ คอยแท้คอยว่าท่านี่ความยาน <laughs> มันแลนบ่ได้เนาะมันเข้าโค้งแล้วมันคือสิล่มเนี่ยเขาก็บ่กล้าแลนเท่ากัน ยามไวได้ก็ไวเนาะยามไวบ่ได้ก็ได้คอยเนาะ รถใหม่ๆเนาะรถของอรุณ เที่ยวแรกเลย ผมเป็นยังไง เจ้า แต่เมื่อก่อนพูนะ คนบ่เป็นอย่างเนาะ คือว่า ดวงยังดีเนาะ มันคักปานหยังรถ ใหม่ๆเลยเที่ยวแรก ทีมงานรถยกเขา อันนี้รถสร้างเองเนาะเฮ็ดเอง สร้างลาว เด้นายสร้าง อันนี้พี่ออนะ นายสร้างแข่งมุก ไปครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เอาไว้ใส่เอ็มร้อยหน่อย
อ๋อนี่วันนี้นะขอบใจขอบใจคนนะ
ไปเบื่อ ไปไงครับนายสร้าง
ง่ายกว่าเนาะ
โอ้แลนบอกยากๆไอ้ บอกคนโง่ เป็นตาย่านคืออย่างนี้แลนมาเที่ยวนี้
แล้วมาแล้วมาแล้ว
เอาตู้ขึ้นก่อนใช่ไหม
ลงเลยลงเลย เออมันทับกันอยู่เนาะแงกอะไร
อ่าแล้วสิเอาไปจะได้ตู้นี่
เดี๋ยวรถเข้าไปยกเอารถเข็น
เดี๋ยวพาลงมาเบิ่ง สภาพการ โอ้ย ใหม่ๆเนาะ เที่ยวแรก อ้อดวงแข่งขนาดนะคนขับเนี่ยเนาะ รอดเฉย โอ้บ่แม่นปิ่นหอบหนึ่งพุ่นวะ <laughs> เสียหายหลายล้านเนาะ อันตรายนะทางเส้นนี้ มือเดียวเนาะสี่คันคันนี้เป็นคันตอนดึก กิ่งตอนสวยตอนสวยมีหนึ่งคัน ลงอยู่บ้านน้ำเงิน แล้วตอนประมาณ สี่โมงแรงมีอีกหนึ่งคันอยู่ ก่อนบ้านน้ำทุงหรือลงดอยน้ำนางมานี้ โอ้ยมืด แล้วตอนประมาณหกโมงแล้วมีอีกคันหนึ่งอยู่ดอยท่าฟ้าตรงขุมเลิกๆคันปีนเนาะ แล้วคันนี้เป็นคันรอบดึก สี่คันมือเดียวพิลึกหลาย เอามีรูปอยู่เนาะเดี๋ยวขึ้นรูปให้เบิ่ง คันปีนก่อนหน้า รถใหม่ๆเนาะ ราคาสวนยางเนาะสมมุติมีสวนยางนี่ยันลงไปอีกสองสามปีคุณฮอดพุ่นละ โชเฟอร์ใหม่เนี่ยมาเที่ยวแรกแน่เนาะ อันตรายเนาะทางเส้นนี้ ตู้นี่เอาไปได้ละ หุ่นมาละ
แม่นแม่น
เออเอาเอาแล้วก็เอาหน่อยนึงก็พอ
เดี๋ยวเราต้องได้เฝ้าไปส่งหางนะมื้อนี้ นี่ก็ สิฮอดสี่โมงแล้ว <laughs> มาได้จักโมง
มาสิบโมง
สิบโมงพุ่นน่ะ
แล่นแบบชิวๆเลยเนาะแล่นรถเนาะ
สบายเซียวๆ
ใช่ด่วนนี่เนี่ยธรรมดาแล้ว
ยกโป้ได้ไหมยกโป้ เอฟ ซี นะ บ่แก้วรถยกมาเนี่ย รถประดิษฐ์เลยในสร้างเป็นเองกันแหละ ตัวเมื่อกี้แหละไอเป้เนาะ คนลาวประดิษฐ์เนาะ จากรถสิบล้อธรรมดามาดัดเป็นรถเคนรถวิน อ่าคันนึง ไป ตามรถมาอยู่ลง นี่พี่อ๋อนะ รถตอนนี้บ่มีเที่ยวมาแล่นรถวินกัน อ่ะ เดี๋ยวเราต้องได้ไปต่อนะ แวะพาแวะเบิ่งหน่อยนึง เพราะเราต้องไปส่งหางมื้อนี้ ใครจะได้ออกเช้าเด้อ คันออกประมาณสิบเอ็ด สิบสองโมงเราบ่ทันแล้วโอ้หนักขนาดแถวนี้แล่นยากสุด จะแล่นมาเที่ยวนี้แหละแล่นยากที่สุดละเป็นตาย้านขนาด ไปบ่อนเงียงหน่อยนึงนี่ลั่นตุบตับตุบตับพุ่นน่ะ <laughs> ยินเสียงแก่แล้วน่าจะมีรถลงมา ก็ไปส่งหางแล้ว มาเที่ยวนี้นะแซงคันนี้ยังบ่ได้นะ <laughs> ขึ้นภูดิเราใต้ไฟแซงแซงบ่ได้ เราได้พักมาเลย ไปเดี๋ยวขอเดินทางก็วันนี้ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าแล้ว คลิปนี้มาพอพอคิดฮอดกัน <laughs> ไปกัน